สวัสดีครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปเมืองโอลอน ซึ่งอยู่ทาง อเมริกาเหนือนะครับ ฝั่งตะวันตก เป็น quest ที่เราจะได้ใบเมเปิลอีก 20 ใบ <laughs> เดี๋ยวให้ดูภาพ นี่ ทวีปอเมริกาเหนือวิ่ง ขึ้นไปเลย แต่ว่าเราต้องผ่านทางอเมริกาใต้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงขึ้นมา ซึ่งถ้า ผมอยู่ทางญี่ปุ่นเนี่ยก็จะให้วิ่ง หรือว่าวิ่งไม่ได้เพราะว่า ตรงนี้ต้องมี ซีวิลเน็ต พลังโต้คลื่น 130 ผมยังไม่ถึงที่จะฝ่าไปตรงๆนี้นะ แต่ถ้าวิ่งมาอย่างนี้เนี่ย ก็ พลังโต้คลื่น 110 นะครับ อย่างต่ำเรือเราต้องมี พลังโต้คลื่น 80 แล้วก็ใส่อุปกรณ์เสริมทำให้ได้ เป็น 110 ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปถึงเมืองแล้วจะให้ดู quest นะครับ มาถึงเมืองโอลอนแล้วครับ ก็ ภารกิจเราก็คือต้องซื้อใบเมเปิลจากเมืองโอลอน 100 หน่วย อ้าว ลุยเลย <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีถึงไหมนะ ดูสิ
Welcome to the market.
ซื้อ โอ้ แม่เจ้า ตอนนี้เกิด festival ราคาพุ่งไป 271% ไอ้ยา ไม่เป็นไรครับ จะซื้อไปก็เดี๋ยวลองดูซิ ต้องขายของก่อน ขายอะไรก็ได้ เพราะว่าเรามีอยู่แล้ว นะ ไม่ขึ้นราคาก็ขึ้นราคาไปเท่าไหร่ 9,000 ลดลงหน่อยสิ เอาผมลองเสี่ยงดูนะ เย็ด ไม่ได้ <laughs> เอาไม่เป็นไร เดี๋ยว ซื้ออย่างอื่นด้วย โอ้ดีมากๆเลยของเยอะแยะเลยในร้าน ครับเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง ซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ถ้าเราจะซื้ออีกครั้งก็ใช้เพชรน้ำเงิน41เพชรมันเกินไปเดี๋ยว รอเวลาอีกจังหวะแล้วก็กลับมาซื้ออีกรอบหนึ่ง ของที่เขาจะ ปรับขึ้นมาใหม่หลังจากที่เราซื้อหมดแล้วเนี่ย ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย แต่ว่าเมื่อกี้เราดูประมาณ10กว่านาทีนะ ผมมาที่โรงแรมในเมืองโอลอนเนี่ยครับ ก็จะมีเมด
Welcome to the best tavern in the world.
แล้วก็ มา คุยกับเมด สร้างความสัมพันธ์กัน
Chest out. Back straight.
โอ้ ผมมาครั้งเดียวเองนะ <laughs> เอาละคุยดูสิ โอ้ ของขวัญจากลูกค้า ไม่อยากจะได้ ทำยังไงดี ปฏิเสธแล้วก็คืนมันไป ซ่อนไว้อย่าให้ใครเห็นโยนมันทิ้ง เอาเลยโยนทิ้ง
No.
ไม่เอา <laughs> ไม่โอเค โอเค ให้ดูสนุกสนุก หมดละ หลังจากคอยเวลาก็น่าจะของรีโหลดใหม่แล้วนะครับเข้าไปในตลาดดูซื้อของ
Welcome to the market.
ขึ้นมาละ เราก็สามารถซื้อได้เลย ขาย ไปเลยขายของพวกธรรมดาไปเลย โอเค อันนี้ซื้อ มีอะไรแพงไปก็ไม่เป็นไร อ๋อเราซื้อแค่10ก็พอลืมไป ซื้อตัวนี้แค่10หน่วยก็พอละ แล้วก็นี้อีกหน่อยนึง เอาซื้อ มอ <laughs> โอเค ได้แล้ว เต็มความจุ โอเค ลดราคาด้วย อ่ะ โอเค เคลียร์ quest ไหมเนี่ย ซื้อหมดแล้ว เราต้องนำส่ง 100 เมเปิลไซรัปไปที่เมืองลอนดอน <laughs> ในเวลาอีก 4 ชั่วโมงทันครับ โอเค เมืองลอนดอนนะครับ แล้วก็ นำมันมาส่งให้ที่โรงแรม 100 หน่วยเมเปิลไซรัปแล้วก็ให้เขานะครับ โอ้ คุณเอา ของที่ดีที่สุดของดีที่สุดมาให้เลยนะเนี่ย ที่เป็นยอดเชฟมี quest หนึ่งที่ผมเคยทำนะครับ ฉันก็จะสามารถ ทำ แพนเค้กที่ดีที่สุดในโลก <laughs> ได้ทันทีเลย นี่คือรางวัลของคุณ ฉันได้ยินว่า คุณมานี่ เพื่อจะลองแพนเค้กของฉันไหม และเมื่อคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ นี่เป็น เพียงครั้งเดียว ถ้า คุณจากไปแล้วก็คุณไม่ได้กินแน่ๆ <laughs> วงเล็บ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แพนเค้ก ส่วนผสมทำแพนเค้ก ต้องใช้เมเปิลไซรัป โอ้เลเวลขึ้นเลย โอ้ ได้ 20 ใบเมเปิลครับ